เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ตอบแล้ว ความสัมพันธ์ใบเฟิร์นมีลุ้นหรือไม่ กระแสคู่จิ้นที่มาแรงสุดตอนนี้คงต้องยกให้คนโสดทั้งคู่อย่างนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกกับพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์หลังจากทั้งคู่เล่นละครทองประกายแสดด้วยกัน และถึงแม้จะแค่ไม่กี่ตอนแต่ทำเอาคนพร้อมใจกันลงเรือจิ้นคู่นี้เยอะมาก โดยล่าสุดหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ได้มาออกรายแฉกับหนุ่มไบเบิล ซึ่งนอกจากจะออกมาพูดเรื่องซีรีส์ที่กระแสดีแล้ว พิธีกรยังถามเจษถึงเรื่องความสัมพันธ์กับใบเฟิร์นพิมชนกอีกด้วย ซึ่งเจษนั้นก็ได้ตอบถึงเรื่องสถานะใบเฟิร์นว่า ทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนกันรู้จักกันมาตั้งนานแล้วก่อนที่จะเล่นทองประกายแสดอีกในกองละครใบเฟิร์นเป็นคนแมนแมนเราก็เป็นคนที่ชอบพูดตรงๆก็เลยจะคุยกันแบบแมนแมนไม่มีความรู้สึกเกินเพื่อนเพราะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วรู้สึกสบายใจที่เป็นแบบนี้ ซึ่งทั้งเจษใบเฟิร์นนั้นเป็นเพื่อนกับอินทนนท์เลยรู้จักกัน ส่วนเรื่องที่คนจับผิดว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำตัวเดียวกันเป็นรูปที่ลงไว้ตั้งนานแล้ว เป็นเสื้อที่ยืมจากคนอื่นด้วยส่วนของใบเฟิร์นเขาก็เพิ่งจะลงไปเอง และตอนวันเกิดใบเฟิร์นเราเป็นเพื่อนกันก็ควรไปจะมานั่งเลี่ยงทำไมว่าไปแล้วเดี๋ยวเราจะเป็นข่าวหรือเปล่าก็ไปด้วยความสนิทใจ เพราะเราเป็นเพื่อนกันขอบคุณทุกคนด้วย เพราะในทองประกายแสดตนออกมาแค่ห้าตอนส่วนตัวรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นแบบนี้มานานแล้วที่เล่นละครแล้วมีคนจิ้นกันตนก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการแสดงของเราทั้งสองคน เรียกว่าเคลียร์ชัดกันไปเลยกับคำตอบของหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์